สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปดู ที่ว่า เป็น ตลาดชายแดนนะครับ เป็น ตลาดจุดผ่อนปรน ช่องสายตะกูครับที่อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งแต่ตอนนี้ตลาดไม่มี เรียกว่าปิดตลาดปิดนะครับยังไม่เปิด เนื่องจาก สถานการณ์ โควิด -19 นะครับ <coughs> ก็ เดี๋ยวพาไปดูเส้นทางกันนิดหนึ่ง เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามานอกจากเวลางานนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ อุทยานแห่งชาติตาพระยานะ ตรงนี้ห่างจากตัวอำเภอมาประมาณ15 กิโลเมตร แล้ววันนี้ผมมีภารกิจมาตามหามิเตอร์ไฟฟ้าหนึ่งลูกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเจอเจ้าหน้าที่เราก็จะสอบถาม เดี๋ยวลองวนดูฝั่งนี้ก่อนครับ มาจดหน่วยค่าไฟครับ ลุงครับอัน ผมติดตามหามิเตอร์ของอันนั้นนะครับ กองบังคับการเฉพาะกิจ2ที่เขาติดตั้งใส่อยู่นี่ครับ นอกจากของหมองลุงอยู่นี่ ทั้งคุณมีบ่ครับ
มีอยู่ด้านบนนู่นแหละ
สุดเลยครับแม่นบ่ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันครับ ครับเป็นมิเตอร์ที่ตั้งใหม่ครับแต่ว่าซื้อมันอยู่พุ่นอยู่สุรินทร์พุ่นน่ะ ครับผมขอบคุณครับ ครับผมก็ เราจอดถาม ลุงหานนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ที่นี่นะครับ ในสถานการณ์ปิดตลาดแบบนี้นะครับก็ ประชาชนคนทั่วไปก็ไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ นอกจาก เป็นเจ้าหน้าที่เข้ามาอันนี้ที่ผมเข้ามาได้เพราะว่าผมเข้ามาทำงานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ลานจอดรถนะครับ ซึ่งเป็นลานจอดรถด้วยเป็นลานเปิดขายของด้วยนะฮะ อันนี้ฝั่งจะเป็นฝั่งของตลาดไทยนะครับ จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยมา บรรยากาศดีครับ แต่ด้วยสถานการณ์ไม่ดีก็เลย ไม่ค่อยดี ปิดตลาด เราไม่ได้เห็นตลาด ก็เดี๋ยว จะพาเข้าไปดูที่ ด่านนะครับด่าน เดี๋ยวเราเข้าไปที่สุดด่านนะครับแล้วในสายไปดู เราจะไปถามเจ้าหน้าที่ว่าตรงนี้ใช่ไหม นะครับเพื่อนๆครับตรงนี้ก็ สุดทางแล้วนะครับ ก็เป็น ประตูนี้อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นกัมพูชาแล้วนะ ไปไม่ได้ กลับครับ ครับผมน่าเสียดายครับที่เรา ไม่สามารถ ที่เราข้ามไปไม่ได้เนาะ จริงๆถ้าตลาดเปิดก็ข้ามไปตลาดฝั่งกัมพูชาได้นะครับ อันนี้ตลาดปิดก็ ถือว่า เสียดายเราไม่ได้เห็นบรรยากาศของตลาดฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ วันนี้ ภารกิจ ตามหา มิเตอร์ติดใหม่นะครับเจอเลยครับ ครับผมก็ วันนี้ก็ ภารกิจในการตามหามิเตอร์กับ จดหน่วยแจ้งค่าไฟฟ้า ก็เป็นอันว่าเสร็จ สิ้นเรียบร้อย ยังไง ก็ขอ จบคลิป นี้ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืม ฝาก กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พรรณ สายฟ้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ